สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้า password ที่เอาไว้ใช้ล็อกอินเข้าสู่ Windows ของเรานะฮะ ตรงนี้เลย วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ password เดิมเนี่ยล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ที่หน้า Windows จากนั้นนะครับ ให้ไปตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป Windows นะฮะหรือปุ่ม Windows กดขึ้นมา1ทีครับ และก็ไปในส่วนของปุ่มฟันเฟืองตรงนี้ครับผมจิ้มเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเมื่อมันขึ้นหน้าตาแบบนี้มาแล้วให้ไปในส่วนของ Account ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไป1ทีครับ และในแถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่แถบ Sign in Option ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปแม่กุญแจ ทางด้านขวามันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับให้ไปในส่วนของ Password ตรงนี้นะครับ ที่ด้านหน้าเป็นรูปแม่กุญแจอีกเช่นเคยครับผม กดลงไป1ทีครับ และก็ไปที่ปุ่ม Change ตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวาล่าง จากนั้นนะครับ ในตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่ password เดิมก่อนนะฮะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ และก็กดไปที่ปุ่ม next ได้เลย เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ใน2ช่องนี้นะครับ ก็คือ password ใหม่ที่เราต้องการนะครับ เพื่อนๆก็กรอกไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของช่องถัดมานะครับ ก็คือเป็นคำใบ้นะครับ เอาไว้แบบเผื่อเราลืม password นะฮะ ตรงนี้เราจะกรอกอะไรก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะฮะ ผมจะกรอกว่า dog name แล้วกัน เพราะมันเป็นคำใบ้ของ password ตรงนี้นะครับ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่ม next ได้เลยครับ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม finish อีกทีครับผม เพียงเท่านี้นะครับ password ของเราเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ
Okay.
วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาที่ปุ่ม Windows ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ จากนั้นไปในแถบของ Shutdown or Sign Out นี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Sign Out ออกไปและ Login เข้ามาดูนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดนะครับ ลองนำไปทำกันดู มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ